สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบกันใน ช่วงสายๆวันจันทร์นะครับก็ยังเป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับผมเนื่องจากว่าหยุดวันหยุดชดเชยเนาะในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่ผ่านมานะครับผมเหมือนเช่นเดิมครับท่านใดเสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจต่างๆก็เข้ามารับชมรับฟังนะครับมีมาแบ่งปันวันนี้ก็หลากหลายนะครับเครื่องรางวันนี้เครื่องรางจะเยอะหน่อยนะครับเหรียญคณาจารย์เครื่องรางนะครับพระเนื้อผงเนื้อดินประมาณนี้นะครับมีมาแบ่งปัน ชื่นชอบองค์ไหนภาพเสียงไม่ชัดอย่างไรก็ขอภาพเพิ่มเติมกันมาได้สำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามหากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ อี พี ที่ผมลงเผื่อใน อี พี นั้นครับอาจมีวัตถุมงคลเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้โดยช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับเบอร์โทรเราขึ้นมาให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก หรือจะทัก ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สอง แปด เก้า ศูนย์ หก เช่นกันและสิ่งสำคัญที่เรายังคงเน้นย้ำกันมาตลอดและเสมอมาวัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างเลยอยากจะฝากทุกท่านนะครับดูให้ละเอียดดูให้ชอบดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการอันไหนผมไม่ทราบก็ต้องขออภัยแต่สิ่งที่มีให้กันอย่างแน่นอนครับคุยง่ายเป็นกันเองและราคาที่แบ่งปันเดี๋ยวมาเริ่มเป็นองค์แรกเลยผมได้เหรียญ หลวงพ่อหนูวัดท่าเรือภูเก็ตรุ่นหนึ่งนะครับเหรียญเนื้ออัปปาก้าสวยนะครับผมเนี่ย ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบโอ้โหอัปปาก้าสวยเดิมครับนี่ หลวงพ่อหนูนะครับวัดท่าเรือ สวยๆเลยครับผมเนี่ยภูเก็ตรุ่นหนึ่งนะครับเผื่อท่านใดเป็นลูกศิษย์ลูกหาครับผมนี่ สวยๆโอ้โหเหรียญคมนะครับเหรียญสวยหลวงพ่อหนูวัดท่าเรือท่าเรือนะครับภูเก็ตหลังยันแบบนี้เนื้ออัปปาก้านะครับหลังยัน นี่นะครับเอาสี่ร้อยบาทครับผมสี่ร้อยบาทสวยๆเลยครับผมนี่ สี่ร้อยบาทปีสองศูนย์นะครับปีสองศูนย์ สี่ร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญกระไหลทองหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้ว นี่นะครับหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วนี่นะครับกระไหลทอง นี่ก็สวยนะครับผมอาจจะมีผิวเปิดบ้างนิดหน่อยตามธรรมชาติแต่รายละเอียดยังชัดเจนนะครับดูหน้าดูตา นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับเหรียญหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้ว ปีหนึ่งหกนะครับเนี่ยสองห้าหนึ่งหกนะครับหลวงพ่อทองวัดก้อนแก้วเอาสี่ร้อยเช่นกันนะครับกระไหลทอง สี่ร้อยบาทฉะเชิงเทรา นี่นะครับสี่ร้อยบาท เหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อทองแดงผิวหิ่งๆนะครับผมอาจารย์ฟั่นเอาห้าร้อย เหรียญหันข้างสวยอยู่นะครับผมในผิวหิ่งเดิม รายละเอียดชัดเจนเนี่ยนะครับตัวหนังสือชัดเจนนะ อาจารย์ฟั่นอาจารโล เนื้อทองแดงผิวหิ่งๆนะครับผมแต่ดูรายละเอียดนะครับเนี่ยยังชัดอยู่เลยครับดู นี่นะครับเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเอาห้าร้อยครับผมห้าร้อย ห้าร้อยบาท นี่อาจารย์ฟั่นห้าร้อยบาท สวยเดิมผิวหิ่งๆครับผม ห้าร้อยบาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อพานเนื้ออัปปาก้านี่อันนี้ก็สวยครับหลวงพ่อพานเนื้ออัปปาก้า ไปได้บ้านนี้มาตัวหนังสือสวยๆเลยนะครับผมเนี่ย แบบไม่ใช่ผิวผิวสวยเขาเก็บดีเขาใส่ซีลไว้รุ่นหนึ่ง หลวงพ่อพานเนื้ออัปปาก้ารุ่นหนึ่งโหดูรายละเอียด เดี๋ยวนี้เอาหกร้อยครับผมหกร้อยบาทสวยๆนานๆเจอนะครับนี่ รายละเอียดชัดเจนหลวงพ่อพานรุ่นหนึ่ง วัดโป่งกระสังนะครับผมปีหนึ่งเก้า ปีหนึ่งเก้าสวยๆเดิมๆนะครับดูผิวเงาๆนะครับ เนื้ออัปปาก้า สวยเดิมปีหนึ่งเก้า หกร้อยบาทครับผมหลวงพ่อพานหกร้อย อ่านี่ไปขอแบ่งเขามาเหมือนกันเลยครับเขาพอดีเขาเจอเขาก็บอกผมว่าเจออีกเหรียญหนึ่งเพราะวันคราวที่แล้วมีหลายท่านถามมา นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อฉุย บ้านเดียวกันนะครับเนื้อเงินหน้านาคแปะหน้านาคนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทราคาเดิมนะครับผมนี่ นี่เหมือนกันเลยครับสภาพใกล้เคียงกันเป๊ะงานเดียวกันนะครับเขาได้มาเขาทำไว้สองเหรียญ นี่นะครับเขาบอกว่าเจอ ก็เลยนำมาบอกนี่นะครับผิวหิ่งๆเดิมๆเนื้อทองแดงแต่ดูรายละเอียดนะครับนี่เหรียญสมัยก่อนจะดูมีมิตินะครับใบหน้าจะนูนประมาณเนี้ยลองพิจารณาดูนะครับนี่เก่าดีนะครับผมนี่ เนื้อจับขอบเงินแล้วเขาใช้แผ่นนาคแปะเข้าไปนี่นะครับ คราวที่แล้วหลายท่านถามมาลองดูนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับผม หนึ่งพันห้าร้อย บาท เนื้อทองแดงนะครับ นะ จับขอบเงินหน้านาคแปะหน้านาคสวยดีนะครับผมนี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท นี่นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย และอันนี้ไม่รู้ที่ไปดีไปได้หลวงพ่อฉุยแล้วก็เลยเขาบอกเออเจอเหรียญเก่าอยู่เหรียญหนึ่งจับขอบทองแดงเก่า สึกใช้มานานมากนะครับไม่มั่นใจไม่รู้ว่าเป็นของเกจิท่านใดลองดูครับนี่ เผื่อท่านใดชอบสึกๆหน่อยเอาสี่ร้อยพอครับเนี่ยเอาสี่ร้อยนะครับเก่านะครับเนี่ยมองแทบไม่เห็นแล้วงานอย่างเงี้ยงานคลาสสิกนี่นะครับลองพิจารณาดูนะครับผมไม่มั่นใจว่าเป็นของเกจิท่านใด เอาสี่ร้อยพอครับผมจับขอบทองแดงนี่เลี่ยมมาแบบคลาสสิกเลย ดูครับดูห่วงใช้มานานนะครับห่วงเรียวเลย นี่นะครับลองดูครับผมสึกหมดตัวยันตัวอะไรแทบไม่เห็น สี่ร้อยพอครับสี่ร้อย หลวงปู่ทิมเนื้อนวะไม่ตัดปีกนี่อันนี้เป็นเนื้อนวะนะครับผมเนื้อนวะไม่ตัดปีกแต่เขาสร้างย้อน สร้างย้อนของปีหนึ่งแปด เสมาแปดรอบนะครับผมนี่อันนี้สร้างย้อนแต่เป็นเนื้อนวะนะครับผมแต่ผมไม่มั่นใจว่าสร้างย้อนปีใด ดูเนื้อนวะจะออกแดงๆน้ำตาลแดงประมาณนี้ผิวจะเข้มแต่สวยนะครับผมเนี่ยดูผิวเข้มเนื้อนวะไม่ตัดปีก เนี่ยดูรายละเอียดประมาณนี้ สร้างย้อนนะครับสร้างย้อนแต่ผมไม่มั่นใจว่าย้อนปีใดนะเนื้อนวะผมเอาห้าร้อยพอครับเผื่อท่านใดชอบเนี่ย เนี่ยเขาจะสร้างย้อนนะครับสร้างย้อนของอ่าปีหนึ่งแปดนะครับนี่ บล็อกหนังสือด้านหลังจะต่างกันถ้าถ้าตัวของปีหนึ่งแปดหลังหลังจะคมลึกคือจะลงลึกนะครับจะเห็นชัด เนี่ยแต่อันนี้ก็พอเห็นอยู่อันนี้สร้างย้อนแต่เป็นเนื้อนวะนะครับเนื้อนวะ เอาห้าร้อยครับผมห้าร้อย ห้าร้อยบาทเผื่อท่านใดชอบครับ ห้าร้อยบาทสวยนะดูผิวเนื้อนวะมีเสน่ห์ นวะไม่ตัดปีกสร้างย้อนแต่ผมไม่รู้ว่าสร้างย้อนปีใดจริงๆเขาก็สร้างย้อนหลายปีอยู่นะครับ หมายถึงว่ามีหลายรุ่นนะลองดูครับห้าร้อย เหรียญหล่ออันนี้เป็นรูปตาไหมครับเนาะเป็นรูปตาเหรียญหล่อเนื้อโลหะเนื้อทองเหลืองมีน้ำหนักนะครับผมข้างล่างเป็นหนึ่งแล้วก็เป็น คล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับเส้นๆอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นน่าเป็นรูปตา เนี่ยนะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่าเป็น ที่ใดแต่เนื้อสวยอยู่นะครับเนี่ยดูเนื้อโลหะ เนื้อทองเหลือง เนี่ยประมาณนี้ หนักๆอยู่เหมือนกันนะครับผมเนี่ยเป็นรูปตา เหรียญหล่อไม่ทราบที่นะครับผมเนี่ย แปลกดีนะครับผมเนี่ย นี่นะครับเอาสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับผม สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง เหรียญหล่อเนื้อสำริดหลวงพ่อไปโอ้นี่ก็สวยนะครับดูเนื้อ นี่นะครับอันนี้จะเขาเรียกว่าสำริดออกสำริดเงินเงินนะครับผมเนี่ยดู ดูรายละเอียดนะครับผมเนี่ยสวยนะครับแต่ถามว่า จะอยู่ในยุคใดผมไม่มั่นใจจะสวยนี่ผมก็ได้มาคู่กับ อ่าเหรียญหล่อที่เป็นรูปตาเมื่อกี้นะครับผมดูเนื้อครับ เป็นพวกสำริดคล้ายๆสำริดเงิน จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมสวยครับผมสวย นี่นะครับ เอาห้าร้อยพอครับผมไม่ทราบรุ่นนะเอาห้าร้อยบาทพอครับ อยู่สวยอยู่ครับผมเนี่ยประมาณนี้ จอบใหญ่หลวงพ่อไปดูครับเนี่ยเอาห้าร้อยพอครับห้าร้อยบาท เหรียญที่ระลึกผมได้มาสองเหรียญ นี่นะครับเป็นเหรียญช้างกับเหรียญช้างสามเสียนแบบนี้ นี่นะครับเป็นเหรียญที่ระลึก นี่นะครับเหรียญที่ระลึกเอาเหรียญละสี่ร้อยบาทแต่ถ้าใครรับคู่เอาเจ็ดร้อย นี่นะครับจะมีสองแบบนะครับผมนี่ อ่าให้ดูแบบนี้นะครับผมนี่อันนี้เป็นคล้ายๆตะฉัตร หลังจะเป็นช้างแบบนี้นะครับมีแบบนี้นะครับหน้าฉัตรแต่นี้จะเป็นด้านหน้าเป็นจุฬาลงกรณ์นะครับข้างหลังจะเป็นช้างสามเสียน ถ้าแยกนะครับเหรียญละสี่ร้อยแต่ใครรับคู่เอาเจ็ดร้อยครับผมสวยๆครับเจ็ดร้อยเหรียญที่ระลึก อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยบางหว้ากทมนะครับผมเนี่ยโหสวยอยู่นะครับดู ลงกล้องชัดเลยนะครับแต่ผิวเขาอาจจะหิ้งๆเลอะๆนิดนึงแต่ดูรายละเอียดเหรียญนะครับผมเนี่ย ยังเห็นอยู่เลยนะครับยังเห็นชัดอยู่เลย หลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยเรียกมาพร้อมคล้องเลยเอาห้าร้อยพอครับห้าร้อยบาท นี่ดูรายละเอียดยังเห็นอยู่นะครับอยู่ตัวหนังสือหนังสือ ชัดเจนเอาห้าร้อยบาทครับผมนี่เขาเขียนอยู่หลวงพ่อวัดโบสถ์น้อย ผิวเข้มนะครับเพียงแต่ว่าก่อนหน้าคงเก็บไม่ดีแต่ดูยันอักขระดูเส้นดูตัวหนังสือ ชัดเจนนะครับวัดวัดบางหว่า หลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับเอาห้าร้อยบาทครับผมห้าร้อยบาทผิวหิ้งๆเดิมๆครับตัวหนังสือยังชัดอยู่เลย ห้าร้อย ห้าร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อสายนะครับผมนี่เหรียญห่วงเชื่อมเหรียญหันข้าง นี่นะครับเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะ อันนี้น่าจะเป็นพวกทองแดงรมดำเนาะ นี่นะครับนี่เหรียญหลวงพ่อสายนะครับ เหรียญหันข้างดูดูรายละเอียดประมาณนี้นะครับผมนี่ นี่นะครับเหรียญหลวงหลวงปู่สาย นี่นะครับพระครูสังวรโสพลหลวงพ่อสายนะครับผมนี่ ที่ระลึกงานทำบุญฉลองอายุครบแปดสิบห้าปีหลวงปู่สาย สวยอยู่นะครับเนี่ยผิวเดิมๆเลยคล้ายๆเป็นพวกเนื้อทองแดงรมดำถ้าแบบนี้ครับ ห่วงเชื่อมประมาณนี้ พร้อมกรอบเอาห้าร้อยบาทพอครับผมเนี่ยโอ้โหตัวหนังสือยังชัดอยู่เลยครับผมเนี่ย ห้าร้อยบาทเนี่ยมองไกลๆจะชัดกว่าบางทีเลนนูนนะครับเนี่ยเลนเป็นเลนโค้งเวลาลงกล้องแล้วมองยากนะครับผมเนี่ยแต่ยังเห็นรายละเอียดครับต้องมองเนี่ยเอาห้าร้อยครับผมห้าร้อย เหรียญหลวงพ่ออันนี้ กระไหลทองหลวงพ่อวัดเขาตะเขา นี่เหรียญสี่เหลี่ยมนะครับหลวงพ่อวัดเขาตะเขา กระไหลทองแบบนี้นะครับสวยนะครับผมเนี่ยสี่เหลี่ยม หลวงพ่อวัดเขาตะเขานะครับ ที่ระลึกผูกพัทธสีมาปีศูนย์หนึ่งนะครับผมปีศูนย์หนึ่ง เผื่อท่านใดชอบครับผมกระไหลทองปีศูนย์หนึ่งเลี่ยมพร้อมคล้องเลยครับเอาสี่ร้อยครับสี่ร้อยบาทหลวงพ่อวัดเขาตะเขานะครับ สวยอยู่นะครับกระไหลทอง เอาสี่ร้อยบาทครับผมสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาทหลวงปู่ทวดอันนี้ออกวัดปราสาท นี่นะครับหลวงปู่ทวดวัดปราสาท สวยๆนะครับผมนี่ พิมพ์ชัดเจนนะครับ นานเจอแล้วนะครับผมนี่โหสวยมากนะครับดู พิมพ์ดูจมูกโด่งนะครับเนี่ยพิมพ์รายละเอียดหน้าตาติดชัด ชุดนี้สวยครับผมออกวัดปราสาทเนาะ เอาเจ็ดร้อยบาทครับผมเจ็ดร้อยบาทนี่นะครับเจ็ดร้อยบาท นี่นะครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ สวยๆนะครับ หน้าตาติดชัดพิมพ์ชัดเจนนะครับผมเนี่ย เจ็ดร้อยนะครับ อันนี้เนื้อว่าน พิมพ์ใหญ่เหมือนกันนะครับผมเนื้อว่านมวลสารเข้มๆนี่นะครับ ชุดนี้จะหน้าตาพอพิมพ์จะชัดหน่อย มีหน้ามีตาประมาณนี้ นี่นะครับผมนี่ มีหน้ามีตาประมาณนี้นะครับ สวยๆ เนื้อว่านนะครับเนี่ยมีพวกเม็ดแร่มีอะไรบ้างนะครับ เอาเท่ากันนะครับผมนี่เม็ดแร่เยอะอยู่นะครับผมนี่ พอเห็นพวกเม็ดแร่เห็นอะไรอยู่เอาเจ็ดร้อยเหมือนกันนะครับเจ็ดร้อย สวยๆนะครับผมเจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาท อันนี้ยักษ์ ยักษ์นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังก่อนเขามีตาปั๊ม นี่นะครับ หลวงพ่อกวย เป็นเนื้อว่านมวลสารนะครับผมเนี่ย ด้านหลังเป็นตาปั๊มแบบนี้ปั๊มยัน แล้วปั๊มคล้ายๆปั๊มตาวัดประมาณนี้นะครับเนี่ยลองพิจารณาดูนะครับเป็นเนื้อว่านมวลสารนะครับผมเนี่ย เนี่ยเขาด้านหลังเขาจะปั๊มแบบนี้อ่าเห็นไหมครับนี่คล้ายๆปั๊มตาวัดแล้วก็ยัน ข้างหน้าเป็นอย่างเงี้ยนะครับผมนี่ นี่ คล้ายๆเป็นยักษ์นะครับ ประมาณนี้นะลองพิจารณาดูนะครับผมไม่มั่นใจว่าปีใดแต่พิมพ์ก็สวยอยู่นะครับผมแปลกๆตาอยู่นะผมไม่มั่นใจว่าอันนี้น่าจะเป็นในยุคของลูกศิษย์หรืออย่างไรน่าจะคิดว่าอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับแต่สวยดีครับเนี่ยเอาสี่ร้อยบาทครับผมเนี่ยพิมพ์ใหญ่อยู่ นี่นานๆเจอครับผมสี่ร้อยบาท แล้วก็อันนี้เป็น ปกโพโพเก้าใบนะครับผมเนื้อว่านแดง นี่นะครับเนื้อว่านสบู่เลือดแดงประมาณนี้แต่อันนี้เขาตัดชิดตัดโค้งประมาณนี้นะครับปกติจะเห็นเป็นสี่เหลี่ยม เนี่ยอันนี้ได้ตัดชิดตัดโค้งมานะ เอาสี่ร้อยเช่นกันนะครับผมเนี่ยได้มาจากบ้านเดียวกัน นี่นะครับสี่ร้อยบาทหลังเป็นปั๊มแม่ธรณีมวยผมแบบนี้ เอาสี่ร้อยบาทครับผมสี่ร้อยบาท นี่ลองพิจารณาดูครับ พิมพ์ตัดชิดโพเก้าใบ สี่ร้อยบาทนะครับ ต่อมาเป็นสมเด็จ หลวงพ่อกวยปีสองสองเนี่ยโอ้อันนี้ก็สวยเนื้อว่านดำๆแบบนี้ นี่อันนี้ก็ดูสวยดีนะครับเนี่ย ได้บ้านนี้มาได้พระผงมาหลายรายการอยู่นะครับ เขาชอบเก็บนี่ นี่เป็นสมเด็จนะครับผมเนื้อว่านดำเขาเขียนเขียนไว้อย่างเงี้ยนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปีสองสอง นี่เอาราคาเดียวกันไปเลยครับผมเอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาท นะครับ สี่ร้อยบาท สมเด็จ แต่อันนี้ไม่ใช่พิมพ์ใหญ่นะครับ ก็พิมพ์สมเด็จทั่วไป ส่วนอันนี้จะเป็นสมเด็จ ขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะเนี่ย อันนี้เนี่ยที่เขาเรียกกันสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี อันนี้หายากนะครับ เนื้อว่านหน่อย แล้วพิมพ์รายละเอียดชัดเจนนูนชัด อันนี้เอาห้าร้อยครับผม ห้าร้อย ดูพิมพ์ชัดนะครับผมเนี่ย ดูครับ เนื้อว่านมวลสารรายละเอียดชัดเจนอยู่นะครับ ประมาณนี้ ได้ไปแนะนำให้ไปเลี่ยมนะครับผม เพราะเนื้อผงเนื้อดินแตกหักง่าย แต่ไม่ต้องกังวลนะครับ หากแตกหักเสียหายเกิดจากการขนส่งนะครับ เรายินดีรับเคลมคืนแลกเปลี่ยนให้ หากมีข้อแม้ว่ารบกวนลูกค้านะครับ ถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานให้ผมหน่อยเนาะ เพราะตอนไปเราให้ดูกันชัดๆเนี่ย สภาพจะสมบูรณ์ ผมให้ดูทุกมุม แต่บางครั้งมันอาจจะเกิดจากการขนส่งกระแทกอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ โอ้โห พิมพ์ชัดดีนะครับเนี่ย องค์เนี้ยชัดมากนะครับ ดู ห้าร้อยครับผม ห้าร้อย ห้าร้อย แล้วก็นี่ปิดตา นี่นะครับ ปิดตา อันนี้ออกวัดสิงโตทองนะครับผมนี่ เนื้อว่านดำๆประมาณเนี้ย นี่ปิดตาพิมพ์ใหญ่ ข้างๆมีลายประมาณนี้นะครับ นี่ปิดตาพิมพ์ใหญ่ สวยอยู่นะครับผมเนี่ย อันนี้ระบุชัดเจนเลยนะครับ หลวงปู่โต๊ะออกวัดถ้ำสิงโตทอง อันนี้เขาจะบอกไว้นะครับผมนี่ออกวัดถ้ำสิงโตทองนานๆเจอนะครับผมนี่ ออกวัดถ้ำสิงโตทอง เอาห้าร้อยครับผม ห้าร้อย สวยนะครับผมนี่ออกวัดถ้ำสิงโตทองนานๆเจอนะครับ พิมพ์ใหญ่สวยนะครับนี่ นี่นะครับ เดิมๆหิ่งๆเลยครับ รายละเอียดยังเห็นนะครับ ดูนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยยังพอเห็นอยู่นะครับ เอาห้าร้อยครับผม ห้าร้อย อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ กุมารเนาะ กุมารเนื้อดินเผานะครับ หลวงพ่อเต๋ กุมารทองเรียกทรัพย์อะไรเงี้ย กวักทอง กวักเงินกวักทองอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมเนี่ย เรียกผิดต้องขออภัย แต่รู้ว่าเป็นเนื้อดินเนี่ย เนื้อดินเก่าๆ เนื้อดินเผาประมาณเนี้ย เป็นของหลวงพ่อเต๋นะครับเนี่ยเขาเขียนไว้ปั๊มไว้เนี่ย หลวงพ่อเต๋คงทองนะครับผมเนี่ย หลวงพ่อเต๋นะครับ อาจจะดูไม่ชัดแต่อ่านออกนะครับ ว่าเป็นหลวงพ่อเต๋เนี่ย เป็นเนื้อดินนะครับ นี่หลวงพ่อเต๋นี่ชัดเจนถ้ามองเงี้ยนะครับเนี่ยหลวงพ่อเต๋ นี่ประมาณนี้นะครับ เอาสี่ร้อยครับผม สี่ร้อยบาท เอาสี่ร้อยบาท สี่ร้อยบาท เป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เป็นเนื้อดิน พิมพ์ชัดอยู่นะครับผมเนี่ยให้ดูชัดๆ หลวงพ่อเต๋นะครับ เอาสี่ร้อยบาทครับผม สี่ร้อยบาท ต่อทองนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเนื้อ เนื้อดินเนี่ย เนื้อดินเผานะครับ เขามาลงทองสวยมากนะครับ ผมเป็นต่อ เป็นเครื่องรางได้มาคู่หนึ่งนะครับ ผมนี่ ต่อเงิน ต่อ ต่อทองนะครับ ได้มาเป็นต่อทอง เขาน่าจะเป็นเนื้อว่านมวลสาร เขาปั้นขึ้นมาเป็นเครื่องรางนะครับ ทางเหนือเนาะ นี่นะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้บูชาลงทองปิดแผ่นทองประมาณนี้ สวยนะครับผมนี่ มีมาคู่หนึ่งนะครับ สวยๆทั้งคู่เลยนะครับผมเนี่ย ลงทองสวยมากนะครับ นี่นะครับ คู่นี้ผมเอา อ่า คู่นี้เอาห้าร้อยกันละกันครับผมห้าร้อยบาท เนี่ยคู่นี้เอาห้าร้อยบาทนะครับ ได้มาคู่หนึ่ง แล้วก็อันนี้เป็นเครื่องราง อันนี้ก็เป็นพวกดินเผาลงรักนะครับ ปิดทองแล้วเขาก็ถักเป็นรูปอย่างเงี้ยนะครับ มีสองขนาดนะครับผมเนี่ยมีสองขนาด เนี่ยนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเป็นอะไรนะครับผมเนี่ย มีสองขนาดนะครับ แนะนำให้บูชาคู่นะ เพราะว่ามาคู่กันแบบนี้ถักเชือกคลาสสิกนะครับผมนี่ นี่นะครับผมนี่สวยๆนะครับ นี่ สวยๆ คู่นี้ผมเอาหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาท คู่นี้เอาหกร้อยนะครับ ตกองค์ละสามร้อยอะครับ คู่นี้หกร้อยเป็นเครื่องรางนะครับ เป็นพวกเนื้อดินเผาเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนิดนึง ปิดทองเก่านะครับเนี่ยปิดทองเก่านะไม่ไม่หลุดนะครับ ปิดทองเก่า แล้วเขาถักเชือกปิดหัวแบบนี้ เขย่าดูไม่มีอะไรน่าจะเป็นแบบพวกเนื้อดินเผาแล้วลงรัก แต่ดูนะครับเนี่ยเก่าอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยเป็นเครื่องราง เนี่ยนะครับ เรียกไม่ถูกว่าเป็นอะไรนะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยไว้ตั้งบูชาประมาณอย่างเงี้ยเนาะเป็นเครื่องรางเนาะหกร้อยบาทคู่หนึ่งนะครับขุนแผนอุ้มนางเนื้อดิน เนื้อดินลงรักบางๆแล้วปิดทองประมาณนี้ กุใดไม่มั่นใจนะครับ แต่ก็ดูเก่าดีนะครับเนี่ยขุนแผนเนื้อดิน เลี่ยมจับขอบสแตนเลสแบบนี้ไว้นะครับผมไม่มั่นใจว่าที่ใดนะเอาสี่ร้อยพอครับเนี่ย เนื้อดินนะครับ เป็นเนื้อดินดู ขุนแผนเนื้อดิน ก็ดูมีอายุอยู่นะครับ เพราะว่าดูจากกรอบดูจากการใช้งานมา ขุนแผนอุ้มนางประมาณนี้นะครับเนี่ยเผื่อท่านใดชอบครับเอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาท หลวงพ่อปานขี่ไก่ อันนี้ก็พิมพ์ชัดอยู่นะครับ แต่ถามว่าจะเป็นในยุคไหนผมไม่มั่นใจแต่ลงกล้องมาดูนะพิมพ์ชัด รายละเอียดอุดมวลสารอยู่ด้านบนนะครับเนี่ยนูนๆ เป็นหลวงพ่อปานขี่ไก่นี่นะครับ พิมพ์รายละเอียดก็ชัดอยู่นะครับในดูรายละเอียด ชัดเจนแต่ถามว่าในยุคไหนนี้ผมไม่มั่นใจสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นในยุคลูกศิษย์ นะครับผมในอุดมวลสารแต่ก็ดูแบบไม่ใหม่นะครับ ดูพอมีอายุเลยนะครับนี่ พิจารณาดูนะครับผมเนี่ยร่องนี้อุดมวลสารนะครับจะนูนๆมาประมาณนี้ นี่แล้วพิมพ์เขาก็ใช้ได้นะครับ ดูพิมพ์นะครับเนี่ย นูนอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอาห้าร้อยบาทครับผมห้าร้อยบาท นี่มองไกลยังชัดเลยครับผมเนี่ยห้าร้อยบาท อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรนะ ขวานโบราณนะครับ เนื้อสำริด นี่นะครับผมนี่ ขวานโบราณ เนี่ยนะครับ เป็นหัวขวานโบราณเก่าๆนะครับ เป็นพวกเครื่องรางนะครับ เป็นการเก็บเครื่องรางนี่ เนี่ยประมาณนี้เหมือนเนื้อโลหะเนื้อทองเหลืองเนื้อสำริดเนื้อเขาบอกว่าเนื้อสำริด ประมาณนี้นะครับเนี่ยลองดูเนื้อโลหะนะครับ มีน้ำหนักอยู่นะครับผมนี่ หัวขวานประมาณนี้นะครับ นี่นะครับผมประมาณนี้นะครับเป็นพวกเนื้อผมว่าเป็นพวกเนื้อผสมเนาะเนื้อทองเหลืองผสมสำริดอะไรพวกนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับเผื่อท่านใดชอบครับผม ก็ความสูงเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะเป็นหัวขวานขวานเก่านะขวานโบราณความสูงแปดเซนนะครับหน้ากว้างของหน้าฐานแบบนี้เจ็ดเซน สูงแปดเซนกว้างเจ็ดเซนนะครับผมแปลกๆดีนะครับเนี่ย ผมเอาหกร้อยบาทหกร้อยบาทหกร้อยบาท อันนี้เป็นเขากว้างนะครับเขามาแกะเป็นเสือ นี่นะครับแกะเป็นเสือแบบนี้ อันนี้สูง เอ่อ สิบสามเซนนะครับสิบสองเซนสูงสิบสองเซน แกะเป็นลายเสือแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับแกะเป็นลายเสือประมาณนี้สวยดีนะครับเนี่ยเก่าๆดีเหมือนกัน นะครับส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องรางนะครับผมไม่ทราบที่นะครับนี่แต่มีรอยจานอักขระเนี่ยนะครับมีรอยจาน โอ้จานสวยเก่าดีเหมือนกันนะครับสิบสองเซนนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผมเนี่ยชัดเจนเผื่อท่านใดชอบครับผมเนี่ยมีรอยจานชัดเจน อันนี้แกะเป็นเสือแบบนี้นะครับ นี่เจ็ดร้อยครับผมเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยบาท เจ็ดร้อยบาทนะครับแล้วนี่เป็นพระกุเนื้อชินตะกั่วเก่าๆเรียกไม่ถูกแต่องค์ใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยความสูงขององค์พระ เจ็ดเซนนะครับสูงเจ็ดเซนพระกุเนื้อชินตะกั่วเก่าๆไม่ทราบที่นะเอาห้าร้อยครับผมห้าร้อยพอ เก่าดีครับเนี่ยไปได้ติดมาประมาณนี้ดูพิมพ์ครับ เอาห้าร้อยบาทนะครับผมเผื่อท่านใดชอบ ผมไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะครับผมเนี่ยเอาห้าร้อยบาทนะครับห้าร้อยบาทเนื้อชินตะกั่วเก่าๆมีน้ำหนักนะครับเนี่ย เลี่ยมมาพร้อมเลยห้าร้อยแล้วก็อันนี้ครับผมเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสององค์พระสิบสององค์เนี่ยนะครับสวยนะครับผมในดูเก่าเนี่ยเนื้อชินตะกั่วมาจากบ้านเดียวกัน อย่างนี้เขาเรียกอะไรพวกพระกำแพงอะไรอย่างเงี้ยไหมครับแล้วดูเนื้อครับผมเนี่ย ใครชอบเนื้อประมาณเนี้ยผมว่าสวยอยู่นะครับเนี่ยส่องดูเนื้อเก่าอยู่นะครับเนี่ยเนื้อชินตะกั่ว พระสิบสององค์เป็นเป็นแถวแบบนี้เป็นคล้ายๆแบบ เป็นแผ่นกำแพงประมาณนี้ลองพิจารณาดูครับผมผมไม่มั่นใจว่ากูใดสวยครับผมสวย เอาห้าร้อยเช่นกัน ได้มาจากบ้านเดียวกันครับแปลกๆไม่เคยได้มานะครับผมเนี่ย ห้าร้อยบาทเลี่ยมพลาสติกไว้พร้อมเลยครับห้าร้อย อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงใหญ่นพเก้านะครับผมเนี่ยเขาเขียนอย่างนี้นะครับ เหรียญกระไหลเงินนะหลวงพ่อฤาษีลิงใหญ่นพเก้า แบบนี้นะครับผมเนี่ยเอาสามร้อยพอครับผมสามร้อยบาท เอาสามร้อยบาทกระไหลเงินนะครับเนี่ย หลวงพ่อฤาษีลิงใหญ่นพเก้านะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นกระไหลเงินหลังจะเรียบโค้งแบบนี้ นี่นะครับจัดสร้างในวาระใดผมไม่มั่นใจนะครับเผื่อท่านใดชอบเนาะ เอาสามร้อยพอครับผมสามร้อยบาท กระไหลเงินครับกระไหลเงินสามร้อยบาท สามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาท อันนี้เป็นเครื่องรางเนื้อทองแดงเนาะเป็นอย่างนี้เรียกอะไรอินนะครับเนาะเนี่ยนะครับเป็นเครื่องรางหนักอยู่นะครับผมมีน้ำหนักเลยเนี่ยนะครับจะเป็นลักษณะกอดกันแบบนี้นะครับเขาเรียกหิ้นนะครับเป็นเครื่องรางทางเหนือ เนื้อทองแดงเก่าๆมีน้ำหนักนะครับผมเนี่ย ประมาณนี้นะครับลองพิจารณาดูนะครับเผื่อท่านใดชอบเป็นเครื่องรางเนาะ ดูเก่าดีนะครับดูเป็นศิลปะเก่าๆเนื้อทองแดงนะครับนี่อิน เครื่องรางทางเหนือความสูงนะครับมีน้ำหนักอยู่นะสูงประมาณหกเซน สูงหกเซนนะครับผมนี่องค์ใหญ่อยู่ <coughs> หกเซน ผมเอาห้าร้อยบาทครับผมห้าร้อยบาท ห้าร้อยบาทแล้วนี่ครับผมได้ได้มาละสร้อยแต่อันนี้จะใหญ่กว่าเดิมสังเกตนะครับ <coughs> หัวขุนนี่จะใหญ่เส้นนี้จะใหญ่กว่าเส้นที่แล้วที่ผมให้ไปมีมาแบ่งไปนะครับเขาควายเหมือนเดิมนะครับผมนี่แต่ดูขุนจะใหญ่เส้นนี้จะใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่าไปขอแบ่งเขามาแต่จะแพงกว่าเดิมนิดนึงเส้นนี้ผมเอาหกร้อย นี่นะครับผม คล้องหัวสบายครับผมแบบยาวเลยเดี๋ยวผมวัดความยาวก่อน อันนี้คล้องสบายเลยเป็นเขาควายเหมือนกันนะครับประมาณสามสิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณสามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะครับความยาวนี่แล้วเส้นใหญ่สังเกตเลยครับขุนจะใหญ่แล้วก็ดูตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้จะใหญ่กว่าเส้นที่แล้วนะครับผมนี่ไปเจอมาสองเส้นนะครับเอาหกร้อยบาทขอราคานี้เลยครับผมนี่ได้นิดเดียวจริงๆนะครับ ไม่อยากจะบอกเลยเดี๋ยวอายนะครับว่าได้เท่าไหร่ <laughs> เนี่ยนะครับเอามาแบ่งๆนะครับผมเพราะว่าหลายท่านถามมา ลองดูครับผมเนี่ยเป็นเขาควายนะเขาควายดูดูขุนครับเนี่ย ขุนเขายังสวยนะครับเนี่ย นี่นะครับทั้งเส้นนะครับผมเนี่ย ของพระได้หนึ่งองค์ด้านหลังนี่เป็นแคปซูลและหมุนได้แต่ผมเชื่อว่าสวมได้แล้วนะครับผมเนี่ย นี่นะครับนี่หกร้อยบาทครับผมขอราคานี้เลยนะครับหกร้อยบาท อันนี้แผ่นกะลาหน้าเสือแกะเป็นหน้าเสือเป็นแผ่นกะลาหน้าเสือพร้อมด้านหลังรอยจานเป็นแผ่นกะลานะครับแต่ไม่มั่นใจว่าเป็นเกจิอาจารย์ท่านใดจารย์เนี่ยแผ่นกะลาหน้าเสือ นี่เผื่อท่านใดชอบครับผมเอาสองร้อยห้าสิบบาท สองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับรูปภาพอาจารย์โง่นี่นะครับภาพสีต่อโค้ดนะครับนี่ ภาพกระดาษหนังไก่นะต่อโค้ดเนี่ยนะครับต้องมองเห็นเนี่ยต่อโค้ดถ้าเป็นกระดาษธรรมดาจะต่อโค้ดไม่ได้ต้องเป็นกระดาษหนังไก่กระดาษต้องมีความมันเห็นไหมครับเนี่ยต่อโค้ดนะพอดีเขาใช้มานานนะครับกรอบเลยฝ้าเนี่ยแต่ต่อโค้ดนะผมเนี่ย สวยนะครับผมนี่ด้านหลังเป็นล็อกเก็ต ล็อกเก็ตนะครับผมเนี่ยแปะลงสีท่านอาจารย์โง่กิมโคย อันนี้เจ้าของเขาใช้มาเดี๋ยวผมพยายาม เขาใช้มาเก่านะอ๋อนี่พอได้อยู่นะครับผมนี่อ่ะพอเห็นละเช็ดหน้าจอนิดนึงนี่นะครับสวยครับผมสวย เนี่ยเลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยนะครับ เผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะผมเอาสามร้อยพอครับผมสามร้อยบาทสามร้อยบาท ปิดท้ายด้วยกฐินหลวงพ่อพัดสมเด็จลงทองเนื้อว่านมวลสารนี่ปิดทองแท้นะครับผมลงทองกฐินเนื้อว่านมวลสารหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน แจกกฐินสวยมากนะครับดู พิมพ์ชัดนะครับเนี่ย เขาลงทองไว้นะครับเนี่ยสมเด็จลงเขาเรียกว่าสมเด็จลงทอง เนื้อว่านมวลสารเนี่ยสวยมากนะครับเนี่ยสวยจริงครับผมเนี่ยสวยๆเลยครับ
เสร็จยัง
จะเสร็จแล้วครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งด้านหลังมีแปะจีวรนี่นะครับแปะจีวรหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนครสวรรค์นะครับผมเนี่ยสวยๆครับ เนื้อว่านมวลสารตัวพิมพ์ชัดสวยมากเอาสามร้อยพอครับผมแจกกฐิน นี่เนี่ยที่ระลึกแจกกฐินนะครับเนี่ยสวยๆครับข้างหน้าลงทองสวยมากพิมพ์ชัด นี่พร้อมกล่องเลยครับได้มาสองกล่องนะ
พ่อจะเสร็จแล้ว
นี่กล่องละสามร้อยครับผมสามร้อยบาทโอเคก็ครบถ้วนนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมเชื่อได้ว่าหลากหลายเลยใหม่เก่าค้าเขากันไปเครื่องรางของหายากแบบนี้นะครับผมเนี่ยวันนี้ไปได้มาวัตถุมงคลหายากแปลกๆมีมาแบ่งปันภาพเสียงไม่ชัดอย่างไรชื่นชอบองค์ไหนก็ขอภาพเพิ่มเติมกันมาได้ยังไงคงเน้นย้ำนะครับผมดูกันก่อนดูให้ละเอียดกันก่อนนะครับดูให้ลูกค้ามั่นใจลูกค้าถ้าลูกค้าดูแล้วว่าตัวเองก็ยังไม่มั่นใจนะครับแล้วถ้าถามผมแล้วผมก็ยังไม่มั่นใจอ่ะก็สามารถปล่อยผ่านก่อนได้เรามีมาแบ่งปันกันทุกๆวันไม่ต้องรีบนะครับจะได้ตรงตามที่ลูกค้าต้องการเนาะเพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่ายทั้งตัวผมเองด้วยและตัวคุณลูกค้าด้วยนะครับก่อนจากกันไปน้องเกมมีอะไรจะฝากไหมครับ
เสร็จแล้วเหรอให้เสร็จเร็วจัง กดไลค์กดแชร์กดกดนะคะกดติดตามกดกระดิ่งให้แกอย่าเผากล่องเกมเกมจะ ดูโทรศัพท์แล้วนะจ๊ะ
โอเค
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
โอเคนะครับขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆรวมถึงผมด้วยแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปครับกล่าวพร้อมกันว่า
สวัสดี
เบาๆลูกเบาๆสวัสดีครับ